ดำดง นี่เธอใช่ดำดงจริงๆหรือเปล่า
ใช่แล้วเบค่ะหม่อมฉันกับผู้หญิงที่ชื่อว่าดำดงคือคนคนเดียวกันเบค่ะ
แล้วความจริงแล้วเธอมีชื่อว่าอะไร เธอเป็นใครกัน
แท้ที่จริงแล้วหม่อมฉันเองคือแสงสมตัวจริงเพคะพระองค์ท่าน
แสงโสม
เพคะ
นั่นก็หมายความว่าเธอคือพระคู่มั่นของเสด็จพี่สุภสิทธิ์
ถูกแล้วเพคะ
และผู้หญิงที่มาแต่งงานกับเสด็จพี่สุภสิทธิ์ คนนั้นเป็นใครกัน
แท้ที่จริงแล้วผู้หญิงคนนั้นมีชื่อว่าริษยาเป็นพี่สาวตามมารดาของหม่อมฉันเองเพคะ
พี่สาวเธอ และเธอหายไปไหนมาล่ะ แสงโสม
ในระหว่างกลางทางที่หม่อมฉันเดินทางมาแต่งงานหม่อมฉันถูกพี่สาวริษยาผลักตกลงน้ำไปซึ่งหม่อมฉันก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันแต่ว่าโชคยังเข้าข้างที่ได้พาหม่อมฉันไปเจอกับท่านพญานาคราชพระองค์ท่านเลยช่วยเหลือชีวิตของหม่อมฉันเอาไว้และพาร่างของหม่อมฉันกลับขึ้นมาสู่ในเมืองมนุษย์ในร่างของผู้หญิงที่ชื่อดำดงนะเพคะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ เธอถูกผลักตกลงไปในมหาสมุทร แต่ยังมีชีวิตรอดกลับมาได้
ใช่แล้วเพคะ
แต่ก็ดีแล้วนะที่เธอไม่เป็นอะไร ถ้าหากว่าเธอเป็นอะไรไป เราสอนสิงห์คงจะต้องอยู่คนเดียวไปตลอดชีวิตนี้แน่ๆเลย
เพคะพระองค์ท่าน
เพราะว่าครั้งหนึ่งเราเคยแอบรักผู้หญิงคนหนึ่งแต่ก็ต้องผิดหวัง เพราะว่าเราสอนสิงห์ไม่ใช่เนื้อคู่กับอรัญญา เราหวังว่าแสงโสม เธอจะเป็นเนื้อคู่ของฉันสอนสิงห์อย่างที่ดำดงเคยพูดไว้จริงๆนะ
เพคะ
เธอมีมนต์ใดถึง
เสียงปรบมือสักครั้งพี่น้อง
มัดใจ ของพี่
ขอบคุณนะครับ
ยืนงงทันที ดังถูกผีเข้าสิงทั้งกาย ก็เพียงแค่เธอหันมาเพียงตาสบตารู้ไหม หัวใจก็คล้ายโดนสะกดให้มันหยุดเต้น
เธอมีมนต์ดำหรือถึงทำให้เพ้อใจลอยคอยเธอถึงเช้าเย็น อยากเจอหน้าเธอเหลือเกินวันใดที่ไม่ได้เห็นฉันทำอะไรไม่เป็นเพราะใจ มันเฝ้าแต่รอ
เกิดเป็นรักรักแรกเจอเธอจะรู้ตัวไหมละน้อง
ก็ไฟรักฉันเต็มราโดนมนต์คาถาให้หลงรักจนงมงาย
เธอมี มนตราเรียนวิชามาหรือเปล่า
ไม่มี
ทำไมใจเราดังโดนราดน้ำมันพาย
ปล่อยเลยตามเลยแล้วกัน ไม่หาอาจารย์มาช่วยคลาย
ฉันยอมถวายชีวิตนี้เป็น ทาสมนต์คนดี จะไม่กลับ ไปหน้าลายแล้วใช่ไหม
คงไม่แล้วแหละเพคะ
ดีแล้วล่ะ แบบนี้แหละ น่ารักอ่ะ
ปากหวาน
ทรงพลังอ่ะ
อย่าลืมครับพี่น้อง
หนาวอ่ะ
18 มกราคมนี้วัดอารีราช
เกิดเป็นรักรักแรกเจอ เธอ จะรู้ตัวไหม ละน้อง
ก็ไฟรักมันเต็มรา โดนมนต์คาถาให้หลงรักจนงมงาย
เธอมีมนตราเรียนวิชามาหรือเปล่า
ไม่เคย
ทำไมใจเราดังโดนราดน้ำมันพา
ปล่อยเลยตามเลยแล้วกัน
ย
มีหาอาจารย์มาช่วยคลาย
ฉันยอมถวาย ชีวิตนี้เป็น ทาสมนต์ คนดี
สนุกกันต่อไปจ้า อย่าลืมครับ 18 ที่จะถึงนี้นะครับ วัดอารีราชนะครับองครักษ์นครนายกวันเกิดนางเอกน้ำเพชรฝากไว้ด้วยเฮ้ย ว้าวเฮ้ย เฮ้ย
ถามจริงๆคนดีว่าแฟนเธอมีหรือยังละเธอจ๋า ถ้าไม่มีของพี่ถามต่อผู้ชายรูปหล่อแบบไม่ธรรมดาที่รักเธอเขาแล้วเธอจ๋าอยากว่าหัวใจเธอมาครอง
พอรูปหล่อที่ก็รับปากหวานไม่เคยอยากจะได้ยิ้มก็ยิ้ม
ให้จมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมเพราะความกลมกล่อมกัญญาเนื้อทอง
ไม่ต้องมาแล้วมายืนแอบมองอยากมีเจ้าของต้องมาใจแลกใจ
ถ้าเธอใช้หัวใจมันก็อุ่นขอให้รักมาขอบคุณจากใจ
ไม่รู้วันนี้วันหน้าหรือวันไหนรู้เพียงหัวใจฉันไม่ไว้สำหรับคุณ
โอ้ โอ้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  อปฏิโทอปฏิโท สวยจริงๆคนดีอยากทราบวันนี้ใครเราเป็นคู่บุญ กับพนอนะนอนแน่เพราะคิงอิงแอบอิงแก้มกายหอม
อย่าปล่อยให้ยิงฉันขาดทุนเมื่อก่อนพ่อคุณฉันไม่มีทุนสำรอง พอรูปหล่อที่ก็ทั้งปากหวานไม่เคยในฉันได้ยินจะยิ้ม
ให้จมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมเพราะความกลมกล่อมและกลิ่นกายเนื้อทอง
ไม่ต้องมาแล้วมายืนแอบมองอย่ามีเจ้าของต้องอาใจแลกใจ
หากเธอใช่หัวใจมันก็อุ่นก็ได้รับความขอบคุณจากใจ
ไม่รู้วันนี้วันหน้าหรือวันไหนรู้เพียงหัวใจฉันมีไว้สำหรับคุณ
หากเธอใช่หัวใจมันก็อุ่นก็ได้รับความขอบคุณจากใจ
ไม่รู้วันนี้วันหน้าหรือวันไหนรู้เพียงหัวใจฉันมีไว้สำหรับคุณ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้อปฏิโทอปฏิโท
ขอบคุณเสียงปรบมือและเจ้าของรางวัลด้วยครับ
เมื่อสองคน โอ เค
ยังไม่เลิกครับแต่ใกล้
ศรรามขอ เสกูดมา
สงสัยจะเลิกหมดเวลาทำการ
สวัสดีครับ